น็อก น็อก น็อกน็อกโอเค ชาร์จเดสเชิญ
Ja, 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 ja.
Gehen wir da lang, ne? Schatz,
Was?
Da oben.
Was da oben? Ich dachte, wir gehen hoch.
Hä?
Ich dachte noch auf den Berg.
เหรอ อือฮึ โอ้
Jakob, lass uns mal gucken, wo Oskar ist.
วันนี้เราพามาเที่ยวบนภูเขานะคะ
Ich möchte gerne mal schauen, wo Oskar ist.
Schatz, was Name Wagen
Schlitten?
รถลากค่ะ เขาเรียกชลิชลิเทน
Schlitten, ja.
А можно будет мне потом палец вставить туда, если холодно, мы поменяем на те другие ботиночки.
Я думаю,
อย่าเพิ่งตาลายเด้อ อืม เชิญ ทุกคนดูตรงนี้ มันสวยงามมากเลย เชิญเนาะ เคยได้ดูไอ้นี่ไหมอะไรว่า นวนิยายนะคะ ใน เหมือนเทพนิยายเจ้าหญิงสโนไวท์ Das Wasser.
Hm.
Das ist Wasser. โอ้ย อิสมักเฮีย ทุกคนดูต้นไม้แห้งตัวนี้ สวยมากเลย ขับรถมาจากบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็ไม่ไกล ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนี่แหละค่ะ มันขับเร็วไม่ได้ เพราะว่า ถนนมันลื่นนะคะ
Oh. <laughs> Vielen Dank. Ja, danke. Aber hat nicht weit gereicht. <laughs> Wir brauchen einen Hund, der uns zieht. Du kannst alleine fahren, David.
ต้นนี้
Hm?
เชิญ
Na, da bist du schon auf dem Brocken? Bist du schon auf dem Brocken? Warte, wir warten auf ein bisschen. Ja, тут ручей, Давид, ты видишь вода? Ja, ich will das nicht machen.
Also, probier's doch aus.
Will ich nicht. Und dann fahren wir nach Hause, wenn ich
<laughs>
David, nein.
ชีมูดผมเบียด
Du bist mokro, да?
อย่าป้าป้าหมดผมเบียดแล้วเขา เสียงเด็กร้องค่ะ สงสัยง่วง หายอีหยังละเจ้า พัด
Hier, da ist die Mutter.
โอ้
Ja.
โอ้โอ้ มาโฟโต้
Warte mal.
Hier zurück. Eins, zwei.
ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่นะคะ ตกเรื่อยๆ สวยไหม ว้าว ตรงนี้ อ่า
Das ist gut.
ฉันไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยาก เจอเจ้าชายในชีวิต จริง คนที่แสนดี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขานะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ